อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะมันตะบิฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กับขอขอชุกรขอบพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอขอบคุณพระองค์ที่ได้ให้เราได้ นอนหลับนะแล้วก็ตื่นมานะครับในสภาพที่ สมบูรณ์นะครับได้รับเนียมัตแต่ยามเช้านะครับยังหายใจได้นะครับแล้วก็ยังเดินไปไหนมาไหนได้แล้วก็พาตัวเรานั้นมาสู่มัสยิด มาสู่ สถานที่อันทรงเกียรติแล้วก็เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับที่เราควรจะต้องทำรงรักษาเอาไว้ นะครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับจะสุขหรือจะทุกข์จะสมหวังหรือจะผิดหวังจะร่ำรวยหรือจะยากจนนะครับจะลำบากหรือจะสุขสบายล้วนแล้วจะต้องแต่จะต้องเอ่อมาพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาสุญูดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มัสยิดทั้งสิ้น นะครับอย่าได้หลงไหลได้ปลื้มนะครับกับทรัพย์สินในดุนยาอย่าได้หลงไหลได้ปลื้มกับเคหสถานบ้านช่องที่เรา จัดสรรทำเอาไว้อย่างดีนะครับตกแต่งอย่างดีนะครับเพราะนั่นมันเป็นผลประโยชน์ในดุนยาเท่านั้นเองนะครับแต่หน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะวันหนึ่งนั้นเราจะต้องกลับไปสู่พระองค์นะครับกลับไปรับการตัดสินนะครับถึงพฤติการต่างๆที่เราดำเนินชีวิตในดุนยานี้นะครับบางคนนี่ลืมอาคิเราะห์เลยนะคิดว่าจะอยู่สักร้อยสองสามร้อยปีนะครับโดยที่ ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมพร้อมแต่พอวันหนึ่งมาถึงแล้วนะครับ เขาก็จะขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอัศตักวากุมมินัสซอลิฮีนนะครับขอประวิงเวลาไว้ก่อนนะเพื่อเขาจะได้ทำซอดะกอฮ์แล้วก็เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ทำความดีทั้งหลายนะครับเพราะเมื่ออายันมาถึงแล้วเนี่ย ไม่มีทางที่จะประวิงเวลาได้แม้แต่วินาทีเดียวนั่นเองพี่น้องครับ